สามสองหนึ่งไป
สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิคการหมุนรถมาฝากนะครับพอดีวันนี้ถ่ายแบบรถนะ part แต่งเต็มคันเรียบร้อยแล้วนะแต่คันนี้ใส่ท่อเดิมเลยไม่ได้ใส่อกล่างนะ เรื่องของการหมุนรถเนี่ยนะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นคนทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็พยายามจะหมุน เสร็จแล้วก็หมุนกันไม่ค่อยไปกระดึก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 นะครับ นั่นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการหมุนรถแบบเนี้ย เราต้องทำให้หลังลงพื้นและล้อหน้าลอยครับ ซึ่งทุกคนอาจจะทำผิด คือทุกคนจะทำแบบนี้ จะทำให้หน้าลง แต่เอาหลังขึ้น แล้วก็พยายามจะหมุนอย่างนี้ มันก็หมุนไม่ไป กระดึกกระดึกกระดึกกันไป ถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อแรกคือเสี่ยงรถล้ม ข้อสองคือเสี่ยงขาตั้งหักนะครับ ข้อสามก็คือเสี่ยง ที่จะทับเอ่อเท้าตัวเองด้วยนะ จริงๆแล้ววิธีทำที่ถูกต้องก็คือ คุณต้องเอาศอกกดไปที่เบาะ ดูนะครับ ยกขึ้น ฮึบ แล้วมือกดไปที่ท้าย แล้วมันจะหมุนได้ครับ อย่างนี้ นะครับ และผมมีเทคนิคพิเศษให้ ซึ่งผมไม่ค่อยได้เห็นใครทำนะครับ ก็คือการหมุนกลับหน้านะครับ การหมุนกลับหน้าก็คือการยกท้ายให้ลอยนะครับ แล้วหักแฮนด์ให้สุด อย่างนี้นะครับ ดูอีกทีนะครับ คราวนี้หมุนไปทางโน้น ถ้ายกเงี้ยมันก็หมุนไม่ไปครับ เอามือกดท้ายแล้วมันก็จะหมุนได้ อย่างนี้ เอ้อกูเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย น้ำมันมันเยอะจังเลยคันเนี้ย อ่ะ กลับบ้านได้แล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ